ถึงมวยมันในคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงสมิงเดช ส.ชัยพรฝ่ายน้ำเงินยอดสยามไฟเตอร์มวยไทย113 ปอนด์เชิญรับฟังประวัติจากคุณออสเคโอครับ มี่นะครับนักมวยในดวงใจก็เจ้าเพชรมรกตวสังประภัย61 ครั้งชนะ40
ประภาวงศ์แล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางเวทีมวยราชดำเนินครับโดยคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลครับคุณจิตเชี่ยวสกุลและก็คุณภัยปัญญารักษ์ครับคณะผู้บริหารของสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับ ที่มอบกรรมการที่แฟนๆครับทั่วประเทศให้การยอมรับครับว่าเป็นเบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยครับ
คู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับศึก True for You มวยมันวันศุกร์โดยทีมงานเพชรยินดี113 ปอนด์เท่ากันโอ้โหรูปร่างทั้งคู่ครับมายาวจริงๆครับ113 ปอนด์ไม่น่าจะเสียเปรียบใครแล้วครับ
ครับเรียกว่าเป็น ประเภทม้าเทศด้วยกันทั้งคู่นะครับสูงยาวด้วยกันผมมองว่าทางด้านของยอดสยามนั้นสูงแล้วนะครับสมิงเดชนี่ก็จะสูงกว่ายอดสยามอีกครับเอาละครับคู่นี้ใครตีใครครับติดตาม
อีสานกับใต้ครับฝ่ายแดง มวยมีอนาคตเลยครับจากอุดรธานี ฝ่ายน้ำเงินอย่างที่เรียนไว้นครศรีธรรมราชยกแรก
มาแล้วครับทางด้านของยอดสยามวันนี้ดูมานิ่งเหลือเกินนะครับธรรมดานี่จะออกเป็นมวยทรงโฉงชางหน่อยนะครับแต่ตอนนี้นี่ยกแรกนี่ยังไม่ออกอาการนะครับยังนิ่งอยู่ในขณะที่ทางด้านของสมิงเดชก็ขยับหลอกล่อแล้วก็มีเตะตัดล่างบ้างนะครับสกัดเอาไว้
ถ้าพูดถึงความเคยชินเนี่ยสมิงเดช ส.ชัยพรจะชินกว่านะครับชกที่เวทีรังสิตแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ของเราครับเพราะว่า2ผลงานหลังนี่ก็ชกที่นี่แหละครับ มีแพ้แสนซนแล้วก็ชนะน็อกเจริญผลส่วนยอดสยามเนี่ยเป็นการชกครั้งแรกเลยครับต้องมาดูครับว่าจะมีการตื่นเวทีหรือเปล่า
ครับแต่ว่าทางด้านของยอดสยามนี่ก็เข้ามาชกเมืองกรุงนี่น่าจะก่อนทางด้านของสมิงเดชนะครับ มาช่วงนั้นนี่ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดเหลือเกินนะครับเรียกว่า รูปร่างดีโงเห้งดีทุกอย่างนะครับภายใต้การสนับสนุนของคุณมิตรนครนะครับสำหรับทางด้านของยอดสยาม เอาละครับไฟนี้นี่เจอกับสมิงเดชถูกคู่ถูกเวลาครับ
พูดถึงคุณสุเมธซื่อสัตย์วงกตนะครับหรือพี่มิตรนครวันจันทร์นี้ครับทั้งวันจันทร์วันพุธเลยนะครับโปรแกรมมวยดีที่ราชดำเนินวันจันทร์ครับคู่เอกธนูเพชรเจริญกิติกรกับโทมัสสอชัยเจริญและคู่รองครับเพชรนที เพชรนาทีศักดิ์สมพรกับก้องบุรีวอสังประภัยครับวันจันทร์นะครับส่วนวันพุธครับวันพุธโอ้โหต่างศึกต่างสายเพียบเลยครับทั้งคู่ค้ำแพรวพาวกับระฆังทองคู่รองครับเกียงไกรเพชรยินดีอะคาเดมี่กับเพชรบ้านแขกสสมหมายและคู่เอกครับประจันบานสจวิชิต8ริ้วพบกับเรืองเดชศักดิ์วิเชียรพุธที่19เมษายนวันมิตรชัยทั้งจันทร์และพุธแล้วครับน่าชมทั้งคู่
ครับเรียกว่าเป็นมรดกมวยนะครับในเครือของกลุ่มเพชรยินดีเรียกว่าช่วงหลังนี่พัฒนากันขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับเรียกว่ามากันเป็นแผงเป็นปึกเลยสำหรับดาวรุ่งครับเรียกว่าหมุนจัดได้ตลอดนะครับช่วงนี้
ครับ
เท่ากับว่าสัปดาห์หน้านี่แฟนมวยก็มี3รายการให้ได้ลุ้นกันแหละครับจันทร์นี่ก็วันมิตรชัยพุธก็วันมิตรชัยศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์เหมือนเดิม
ครับ
นะครับของเราก็ยังมีเหมือนเดิมเลยนะครับ 18 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาใครไม่สะดวกเดินทางมาที่รังสิตก็เปิดช่อง 24 2 for you
โตโยต้าเคมอเตอร์ไก่ย่าง5ดาว นมสดเมจิ ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยเกล็ดตราเวสโก้เพชรยินดีอะคาเดมี่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอเค20อุปกรณ์มวยไฟเตอร์เจเจมวยไทยอุปกรณ์มวยท็อปคิงบ็อกซิ่งและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ครับมาแล้วครับคู่นี้ก็ซ้ายกับขวาเหมือนเดิมครับทางด้านของซ้ายนี่ต้องเป็นสมิงเดชนะครับส่วนขวานั้นยอดสยามรูปร่างช่วงชกใกล้เคียงกันครับมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้นี่ทางด้านของสมิงเดชมีเตะซ้ายนะครับแล้วก็มีหมัดนี่ออกได้น่ากลัวครับ แต่ดูแล้วทางด้านของยอดสยามก็ไม่ตกใจเหมือนกันขยับเข้าหาแล้วก็มีแข้งขวาโต้คืนได้อย่างรุนแรงเช่นกันครับ
คู่นี้ครับขวากับซ้ายอีกแล้ว คู่เมื่อสักครู่นี้ <coughs> มวยขวาคว้าชัยไปมาดูคู่นี้ประเภท หุ่นในม้าเทศแล้วครับ113 ปอนด์ประมาณ51กิโลกรัมเท่านั้นเองแต่ว่า <laughs> สูงปรี๊ดเลย
ครับโอ้โหทรงมวยนี่คล้ายๆกันเลยนะครับเตะต่อยนะครับมีเตะเจาะยางต่างฝ่ายต่างโดนนะครับสะดุ้งด้วยกันทั้งคู่
เอาละครับ
เอาละครับยุ่งแล้วครับคู่นี้
แบบนี้โอเค20เตรียมเลยครับเตรียมเลยครับมีโอกาสไม่ครบกำหนดยกแน่นอนโอ้โหมาโดนเตะขาทำท่าไม่ดีแล้วครับยอดสยามเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
โดนเข้าไปนี่เอามือไปล้วงขาแล้วครับเรียกว่าเอามือไปจับขาแล้วนี่มันอันตรายแล้วนะครับมวยทรงนี้นี่ดูแล้วต้องขยันนะครับต้องยกบังให้อยู่ครับพอดูแล้วทางด้านของสมิงเดชนี่เริ่มจะเห็นช่องเห็นแผลแล้วครับ
โอ้โห มาตอนนี้มีการบ้านให้แก้แล้วครับฝ่ายน้ำเงินอ้าว ดูช่วงล่างจะเหมือนไฮลักซ์รีโวไหมแกร่งจริงหนึบจริง โอ้ยเอา
โอ้โห โดนหมัดครับหงายท้องกรรมการนับเลยครับ นับแล้วครับนับไปถึง8ครับแต่ดูว่าสีหน้าแววตานี่ชกต่อได้ครับ โอ้โหพลาดนิดเดียวเอาละครับมาดูครับ อยู่ไม่อยู่จบไม่จบน็อกไม่น็อกโอเค20แจกหรือไม่แจกครับ
มาเป็นชุดครับสำหรับสมิงเดชทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่าโอ้โหเรียกว่าทางด้านของยอดสยามไหวไม่ไหวครับโดนไปชุดนี้ครับยุติครับกรรมการต้องยุติการชกแล้วครับโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินนะครับสองไฟหลังของสมิงเดชครับน่าจับตาครับ
เจ็บตัวเลยครับนี่ครับผู้ชนะสมิงเดช ส.ชัยพรครับจากโอเค20ครับเอาไปเลยครับค่าฝีมือครับ 20,000 บาท โอ้โหกลับมาภาคนี้น่าติดตามน่าติดตามนะครับพอเห็นคู่ต่อสู้มีอาการแล้วแกมาเป็นชุดเลยครับ ตอนนี้แพทย์สนามนี่ก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วครับ โอ้โหไปพลาดท่าโดนหมัดหงายท้องก่อนภาพช้าๆครับจังหวะไหนครับนี่ครับบวกฮุกขวาแล้วก็ซ้ายครับ ไม่น่าลุกนะพี่ลี
โอ้โห แม่นมากนะครับฮุกขวานี่ก็โดนนะครับแล้วก็ซ้ายนี่ตามมาซ้ายตรงๆนี่ทิ่มเข้า เรียกว่าเข้าจุดโฟกัสเลยครับ
และดู ช็อตที่จบครับนี่ครับแก กดมาเสียบด้วยแล้วก็มีฟันศอกอีกโอ้โหชุดใหญ่จริงๆ ตามสโลแกนเลยครับ ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับโอ้โหกรรมการ